ใครในช่างลิขิตให้ชีวิตเหมือนนิยาย ใครในช่างลิขิตให้เราสองมา
ตัวละครที่ถือว่าสร้างสีสันใหม่ให้กับละครเรื่องนี้ได้ไม่แพ้ใครเลย นั่นก็คือ
ที่เกิดวันวันเมื่อเราสองมาข้าง
รอน AF5 การแสดงละครเรื่องแรกของเขาจะออกมาเป็นยังไงต้องไปฟังจากปากเขาเองเลยครับ
เหมือนมีพยากรณ์ว่าเราต้องได้รักกัน
ครับก็สำหรับในเรื่องเรือนหอรอเฮียนใช่ไหมครับรับบทเป็นตะวันรอนครับใช่ครับเป็นละครเรื่องแรกของรอนเลยครับยากครับ <laughs> บอกเลยว่ายากมากครับเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้คือของผมเนี่ยคือก็จะมาจากการร้องเพลงซะส่วนใหญ่การ perform การเต้นที่มันเป็นคนละศาสตร์กันนะครับพอมาเจอละครเรื่องแรกก็กลัวเล่นได้แบบว่าไม่ถึงด้วยความที่เราใหม่อะครับบางทีเราก็ตื่นกล้องตื่นอะไรแบบเนี้ย
รอน ก็รับบทเป็นตะวันรอนในเรื่องเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตะวันฉาย ผู้หญิงที่เห็นก็จะมองว่ากระล่อนหลอกลวง character เขาก็เลยออกมาเป็นกระล่อนกระล่อนน่ารัก
อย่างมันหล่อแท้
หนูดีหมายถึงหล่อมากค่ะ
ใครๆก็มักจะบอกกับผมอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
โอ๊ยคุณหนูดี คุณหนูดี คุณหนูดี
รอนใสมากกิ๊กแล้วก็มีความพยายามค่ะ มั่นใจตัวเองแล้วก็พยายามที่จะฟังคนอื่น ฟังข้อเสนอแนะ แล้วก็มาทำแล้วก็ทำขึ้นมาพัฒนาตอนนี้พัฒนาได้ดีขึ้นมากๆค่ะ
ข่อยอะดีใจหลายหลาย อีกจักหน่อยเฮาก็สิได้เป็นผัวเมียกันอีหลี ข่อยสิพร้อมเป็นเจ้าสาวให้อ้าย ทั้งใจ ทั้งกายเด้อ
ก็ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นพัดชาค่ะ เป็นนักข่าวสาว นิสัยเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นห้าวๆลุยๆ ไม่ค่อยกลัวเรื่องอะไร เป็นนักข่าวสายอาชญากรรมหญิงอะนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกับนางเอกด้วยค่ะ
นี่เหรอเจ้าฟ้า
ใช่ เป็นร่างทรงชื่อดัง สามารถติดต่อกับวิญญาณได้ เลยจะมาปรึกษาเรื่องรติ
พีทก็จะเป็นเพื่อนพระเอกครับที่ใน character มันก็จะเป็นคนที่กลัวผีมาก แต่ว่าต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของวิญญาณ คือความจริงเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากช่วยหรอกแต่เห็นใจพระเอกคือเพื่อนเราเนี่ยเราก็ต้องช่วย เราก็ต้องเขาบุกป่าฝ่าดงเราก็ต้องไปด้วย
คือเล่นเองแล้วยังมีหลุดเลยนะคะ สนุกจริงๆ บางทีมันมีมุกสดไงคะพอเขาเล่นอะไรแล้วเราก็ขำหลุด ในฉากจริงๆเลยอะค่ะ
เรากำกับไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสนุก สนุกทุกฉาก แล้วเรารู้สึกว่า มันมีหลายรสชาติมากให้เราได้กำกับในละครเรื่องนี้มันมีดราม่ามันมีโรแมนติกมันมี comedy ผู้ชมดูแล้วผู้ชมจะสนุกผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับตัวละครทุกตัว ผมบอกได้เลยว่าทุกตัวละคร
การแต่งงานครั้งนี้มันเป็นการแต่งงานแบบหลอกๆเมื่อไหร่ที่ฉันพ้นเคราะห์ ไม่ถูกเจ้ากรรมนายเวรมันตามเอาชีวิตแล้ว นายต้องหย่ากับฉันทันที
ครับ ตัวผมเองก็ไม่อยากจะอยู่แบบสยอง 24 ชั่วโมงกับคุณหรอกนะ
ลองดูครับ <laughs> ว่าเรื่องแรกของเราเนี่ยจะดีขนาดไหนใช่ก็อยากให้รอนก็ทำของเราให้ดีที่สุดแหละครับสุดท้ายแล้วมันออกมาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผู้ชมแต่ว่าก็อยากจะให้เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชมแล้วกันนะครับรับรองว่าสนุก
อยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามผลงานปางก็คือคุณผู้ชมหลายท่านมากๆที่ชอบปางเล่นเป็นแบบ comedy อย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องนี้สุดฤทธิ์ทุ่มสุดตัวมากๆก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะเรือนหอรอเฮี้ยนรับรองว่าสนุกแน่นอน
รับรองว่าสนุกถูกใจแน่นอนมันเป็นละครผีที่ไม่ใช่มีแค่ซีเรียสหรือว่าน่ากลัวอย่างเดียวมันมีหลายอารมณ์เช่นตลกดราม่าโรแมนติกยังไงอยากให้ทุกคนติดตามชมดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับก็กลับมานะครับกลับมาเปิดละครนะครับช่วงค่ำดูของทางช่อง 3 นะครับคิดว่าละครเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะให้ แน่นอนละความสนุกสนานก็ยังมีสาระแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งหลายๆช่วงในละครก็ยังมี ธรรมะให้เราได้แบบว่าคิดแล้วก็นำไปใช้อีกนะครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบส่วนดีที่สุดที่ละครตอนนี้น่าจะมีครับ
ดูละครเรื่องนี้แล้วคุณจะอมยิ้มได้คุณจะหัวเราะได้ในความสนุกของเนื้อเรื่องแล้วก็ความสนุกของนักแสดงที่แสดงในเรื่องนี้ค่ะ เป็นละครผีที่ไม่น่ากลัวนะแต่ว่าน่ารัก
การกับแกแบบนี้
โถ่คุณหญิงปลอมทั้งพวง
น่าจะได้เห็นความแปลกในบทที่ได้รับนะเพราะว่าตั้งแต่เล่นละครมาก็ไม่เคยรับบทอย่างนี้เลยนะไม่เคยเล่นเป็นผีแปลงร่างมาก่อนเลยก็มาดูว่าดูซิว่าเป็นผีจะน่ากลัวหรือเปล่าแล้วก็ความสนุกสนานเวลาอยู่ในหมู่มวลเนี่ยจะเป็นยังไงคืออยู่กับพี่มิกเนี่ยก็สนุกอะไปดูซิว่าฤทธิ์สีดวงเขาอยู่ด้วยกันเขาจะเป็นฤทธิ์สีดวงที่สนุกไหม
ใช้เวลาร่วมกัน
ก็เล่นเป็นผีเรื่องแรกครับ คือก่อนหน้านี้ไม่เคยเล่นเป็นผีมาก่อนลองดูบทบาทของมิกว่าเล่นเป็นผีแล้วเป็นยังไงและที่สำคัญ ฉากสวยมากทุกฉากลองไปดู
แต่ละคนนี้เนี่ย เอามุกส่วนตัวตัวเองมาจากบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นพี่มิกพี่หยวนหรือพี่หลุยก็รู้สึกว่าเล่นแล้วทำให้เรายิ้มไปด้วยขนาดเราเป็นนักแสดงร่วมนะคะก็ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขกับการดูทุกฉากแล้วก็มาดูกันนะคะว่ากระทงเนี่ยจะร้ายแค่ไหน
นอกจาก ได้ชมภาพในปัจจุบันกุ๊กกิ๊กพ่อแง่แม่งอนกันปกติแล้วเนี่ยนะครับยังได้ชมภาพย้อนอดีตไปสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยการแต่งตัวสถานที่ต่างๆก็เชื่อว่าคงจะสนุกแน่ๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ถ้าเรามีรักจะมีปาฏิหาริย์ แม้อะไรขวางไม่นานต้องทลายขอเชื่อในรัก
ฮัลโหล
ไม่ว่าจะดีร้ายสุดท้ายเชื่อว่าเราต้องได้คู่กัน ดังเช่นปาฏิหาริย์
เรื่องนี้นะคะก็จะเป็น เรื่องละครเรื่องแรกซึ่งที่เล่นเป็น comedy แล้วก็จะมีแบบพลิกบทบาทเป็นผีเป็นแวมไพร์มีอะไรหลากหลาย เยอะแยะมากมายมี part period ด้วย ซึ่งต้องเล่นเป็นหม่อมเจ้า แล้วก็มี part ปัจจุบันซึ่งต้องเป็นดารา จะมีอะไรให้คนดู เยอะๆเลย มีอะไรที่หลากหลาย แล้วก็คนดูจะ สนุกกับมันมากๆ ก็ขอฝากด้วยนะคะ
ไม่ว่าตัวเราจะอยู่ที่
สำหรับเรื่องเรือนหอรอเฮี้ยนนะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนลองชมดูนะแล้วก็มันเป็นละครเรื่องแรกที่ผมรับบทเป็นพระเอกนะแล้วก็รับบทที่ ละครหนังละครผีเป็นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ผีก็น่ากลัวทั้งน่ากลัวทั้งน่ารักเขาอยากให้ผีคนนี้น่ารักเขาก็ทำออกมาได้น่ารักทำให้ผีคนนี้กลัวเขาก็ทำออกมาได้กลัวผมก็อยากจะให้ทุกคนลองติดตามชม
สำหรับเรือนหอรอเฮี้ยนนะคะก็พลาดไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่ามีทั้งหลากหลายแนวมีเป็นทั้งมีความตลกเป็นเรื่องของผีเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของเหนือจริงเรียกว่ามีแฟนตาซีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งตรงนี้เรื่องนี้รวมทุกรสแล้วก็รวมดาราตลกอีกมากมายนะคะที่จะมีผีหลากหลายรูปแบบเนี่ยให้ติดตามชมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานเรียกว่าเรือนหอแล้วก็ ทำไมถึงรอเฮียนต้องมาติดตามชมกันค่ะ
ขอเชื่อในรักไม่ว่าจะดีร้ายสุดท้ายเชื่อว่าเรา ต้องได้คู่กัน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งความสนุกจากละครเรื่องเรือนหอรอเฮียนเท่านั้นนะครับ แต่ในละครยังมีมุกขำๆที่กักตุนเอาไว้อีกมากมาย จะหลอน น่ากลัว หรือจะเรียกเสียงหัวเราะได้เพียงใด ต้องให้คุณผู้ชมรอพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ